Mitsubishi Triton รับประกันยาวนานถึง 4 ปี ไมล์เพียงหลักร้อยกิโล มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดา มีคันไหนน่าใช้บ้างไปดูกันค่ะ คันแรก Mitsubishi Triton 2.4 Prime Plus Mega Cab ปี 2024 จดปี 2025 เกียร์ธรรมดา สีดำทรงพลัง รถตัวโชว์ รถ demo หรือรถ test drive ไมล์แค่ 300 กิโล ราคาออกห้างป้ายแดง 800,000 กว่าบาท สภาพป้ายแดงย้ายที่จอดไร้ที่ติราคาดีหายไป 300,000 วันนี้เพียง 549,000 บาท เรทผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาท ใครได้คันนี้ไปคุ้มสุดๆ ไปเลยค่ะ และใครที่หา 4 ประตูออโต้ต้องคันนี้ค่ะ Mitsubishi Triton 2.4 Ultra Plus Double Cab ปี 2023 จดปี 2024 สภาพโดยรวม สวยใหม่สะอาด สีเดิมทุกจุด เลขไมล์เพียง 12,000 กว่าโล ออกห้างป้ายแดง 900,000 กว่าบาท วันนี้เพียง 739,000 รับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ รับประกันไมล์แท้เดิมทุกจุด เรทผ่อนเริ่มต้นแค่หมื่นกว่าบาท เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79 เท่านั้นค่ะ รับประกันศูนย์ยาวนานถึง 4 ปี รับประกันเครื่องยนต์เกียร์และอะไหล่ 247 รายการ ใครที่สนใจมาดูรถตัวจริงทดลองขับได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษก 0863030300 ขอสายน้ำหนึ่งได้รถสวยแน่นอนค่ะ